สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้เราจะมาต่อแขนกันนะคะ หลังจากที่อันนี้เราถักแล้วเป็นแขนเดิมๆ เราจะมาต่อแขนลักษณะนี้กัน เรามาเริ่มกันเลย เอาด้านที่ถูกเข้าหาตัวนะคะ ลักษณะการต่อลายจะให้ง่ายที่สุดต่อช่วงลายที่เราเข้าใจ ต่อช่วงลายที่มันง่ายที่สุดนะคะ ครูจะไม่ต่อจากตรงนี้นะ จะไม่ต่อจากช่วงลายที่มันงงนะคะ ครูจะต่อจากช่วงลายที่มันง่าย ก็คือตรงนี้ถ้าเราต่อจากตรงนี้ช่วงลายที่ต่อมันจะต้องเป็นลาย ช่วงลายที่ต่อมันจะต้องเป็นพอ2คอ4แล้วก็รวบใช่ไหมคะ ต่อช่วงลายที่มันง่ายๆ ตรงไหนที่มันทำให้เรางงอะนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันทำให้เราสับสนก็ข้ามมันไป แล้วมันจะไปตามลักษณะของลายเอง ครูก็จะต่อช่วงลายที่มันง่ายก็คือช่วงนี้ ใช้วิธีมัดหรือวิธีอะไรก็ได้ ในการขึ้นลายนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย มาดูนะว่าครูต่อตรงช่วงไหน ไอ้ช่วงใต้วงแขนที่เพิ่มดอกเนี่ย มันยังสับสนอยู่ ครูไม่ต่อครูก็มาขึ้นตรงนี้ ไอ้ช่วงที่ครูแม่นๆเนี่ย ว่าพอขึ้นตรงนี้ปุ๊บนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่4อันนี้ตามลักษณะของลายมันก็เป็นพอ2คอใช่ไหมคะ ค้างไว้ นับไอ้โซ่4ด้วยมันก็เป็น2อันนี้มันจะต้องถักนะ3 4แล้วก็จึงรวบ ตามด้วยโซ่2พอ2คอ อันนี้มันก็จะเป็น1หลัก2หลัก3หลัก โซ่5ลงไปอีก3หลัก1หลัก2หลัก 3หลัก โซ่2อันนี้ก็จะต้องเป็น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งแล้วก็รวบครบ4แล้วก็รวบ โซ่4ลงนี่ ตามด้วยโซ่7พอ1คอหันหลังกลับมา ช่องที่3โซ่2ข้ามไอ้จุกนี่มานี่ หลังจากนั้นโซ่4มาลงเดิม1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ครบ4แล้วจึงรวบตามด้วยโซ่2ครูไม่ได้สอนนอกเหนือจากอะไรเลยนะก็คืออันนี้ตามลักษณะของลายนะคะ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตรงจังหวะที่เนี่ย จังหวะที่เราเพิ่มดอก ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตรงนี้ หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราก็จะมาถึงจุดนี้ละ นะคะจุดที่เราเพิ่มดอก พอมาถึงจุดนี้นะคะตามลักษณะของลายเลยมันก็จะเป็น4รวบใช่ไหมคะตามด้วยโซ่4หลังจากนั้นมันจะเป็นโซ่7 1 2 3 4 5 6 7พอ1คอ ลงมา3ห่วง ใช่ไหม ลงมา3ห่วง หลังจากนั้นโซ่2ให้เราข้ามตรงนี้ไปนะคะ เราข้ามตรงจุกนี้ไปเหมือนเดิมนั่นแหละมาลงตรงนี้ ครูจะอธิบายว่าเหมือนเดิมหมายถึงยังไงก็เหมือนถึงตรงนี้ นะคะเหมือนถึงตรงนี้ หลังจากนั้น ดูตรงนี้เป็นหลักก็ได้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ หลังจากที่เราข้ามมาตามนี้ เราก็จะตามด้วยโซ่4 1 2 3 4พอ2คอ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพอ2คอลงช่องนี้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4รวบ หลังจากนั้นค่ะโซ่2พอ2ข้อช่องถัดมา ลงช่องถัดมานะ ช่องนี้เราจะทำพอ2คอ3ครั้งก่อน แล้วตามด้วยโซ่5ลงไปอีก3ครั้ง หลังจากนั้นโซ่2ทำอะไรต่อ ทำ พอ2คอ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง เมื่อครบ4แล้วก็รวบ นะคะ มาดูลักษณะงานจะได้แบบนี้ ต่อมานะคะเราก็จะถักโซ่4 1 2 3 4ลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่7พอ1คอ ลงมาช่องที่3ทำมงกุฎให้มันแล้วก็ต่อด้วยโซ่2ข้ามไอ้ตรงจุกนี้มานี่ นะคะเห็นไหมว่า ตรงนี้ที่เราทำช่องไว้ นะคะ1 2 3 4 5มันจะครบช่อง นะคะที่เราเพิ่มช่องไว้เนี่ยมันจะ ครบช่องแล้วก็จะได้1ดอกมาเพิ่มพอดี ดูนะ เห็นไหม นะคะแล้วมันก็จะลงตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะเราก็โซ่4 1 2 3 4จบแถวด้วยนับ1 2 3จบแถวปกตินะคะแทงลงไปช่องที่4ใช่ไหม เรามาดู นะคะก็จะได้แบบนี้ สำหรับแถวแรกนะของการต่อแขน แถวแรกถ้าเราทำถูกนะคะแถวต่อไปมันก็จะถูกมันก็จะถักวนตามลักษณะของลาย หลังจากที่เราจบลาย ให้เราทำเครื่องหมายไว้หน่อย หาอะไรมาทำเครื่องหมายไว้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราถักไปแล้วเดี๋ยวมันจะวนแล้วเดี๋ยวเราจะงงเองนะคะหาอะไรมาทำเครื่องหมายไว้หน่อย หลังจากเราจบแบบนี้แล้วนะ หลังจากเราจบแบบนี้แล้ว เราก็จะขึ้นแถวใหม่ตามลักษณะของลายปกตินะคะล่นมา1ครั้งก่อน แล้วโซ่เท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นโซ่4ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทำไอ้ตัว3หลักให้มันเป็น5หลัก โดยวิธีลงซ้ำ ครบ5แล้วก็ลง x ลงมานี่ เมื่อครบ5แล้วทำไงต่อ โซ่4ไง1 2 3 4แล้วก็มาลงตรงจุกนี้ พอ2คอรอไว้ข้ามมาตรงนี้มามงกุฎมันเนี่ย ตามด้วยโซ่2อีก1ขา อีก1ขานะคะลง3แล้วก็พอ2คอข้ามมานี่เลย อันนี้ครูไม่ได้สอนนอกเหนือจากไหนนะก็คือตามลักษณะของลายนะคะ หลังจากนั้นก็โซ่4ถูกไหม โซ่4แล้วก็ทำ3เนี่ย ให้เป็น5นะคะแล้วก็ถักวนตามลักษณะของลายมา เราก็จะจบลายขึ้นแถวปกติอย่างที่เราทำบนตัวเสื้อนะคะ เราจะทำแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ให้ได้ความยาวของแขนตัวนี้ ให้ได้ไอ้แขนตรงๆเนี่ยให้ได้ความยาวของแขน เป็นที่ต้องการ นะคะให้ได้ความยาวของแขนเป็นที่ต้องการ แล้วเราจะมาเจอกัน ครูจะมาอธิบายวิธีการ ทำระบายแขน โดยใช้ลายหอมนวลเนี่ย ลายของตัวเสื้อเนี่ยมาทำระบายนะคะ เราจะเจอกันตอนนั้นนะคะ